มีคนประเมินว่าเศรษฐกิจไทยในอดีตนั้นค่อนข้างจะ ก้าวไกลพอสมควรนะครับดร.อำนวยคิดว่าอะไร
ครับ
คือปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจไทยก้าวไกล
การแรกก็คือว่าคนในประเทศนะคนไทยเราเองเนี่ย ถ้าเรามองภาพว่าคนไทยเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรเป็นคนที่ใจสู้นะฮะตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำการโดยเฉพาะ ในภาคเกษตรหรือว่าในภาคผู้ใช้แรงงาน และในขณะเดียวกันในกลุ่มวิสาหกรณ์ คือกลุ่มที่ทำงานเป็นนักบริหาร เป็นคนที่กล้าลงทุนกล้าเสี่ยงเนี่ย แล้วก็ถือว่าบุคลากรหรือคนไทยในระดับต่างๆเนี่ยมีขีดความสามารถสูง
ที่เราก้าวไกลมาได้ในอดีตเพราะแรงงานมันค่อนข้างจะถูก
อันนี้ก็คงคงเป็นเหตุหนึ่งนะฮะแต่ในขณะเดียวกันการปรับตัวนี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าประเทศต่างๆที่เจริญรุ่งเรืองมาจาก ความยากจนเนี่ยนะฮะ มันก็เริ่มจากแรงงานถูก
ครับ
เราจะเห็นว่าเกาหลีไต้หวัน นะเขาแม้กระทั่งสิงคโปร์เนี่ยก็มาจากระดับนี้แต่เขาก็เห็นความสำคัญที่จะต้องปรับคุณภาพของคนในการศึกษาการฝึกอบรม
ครับ
จนกระทั่งมีความก้าวไกลขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันคนก็เพียงส่วนหนึ่งถ้าเรามองภาพว่าบทบาทของ รัฐในเรื่องที่การรักษาเสถียรภาพทางการเมืองไม่มีปัญหาความแตกแยก ไม่มีปัญหาของการจราจรกลียุคนะในบ้านเมืองทุกสิ่งทุกอย่างงานด้านเศรษฐกิจมันทำไปได้เรื่อยๆนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ แล้วก็สุดท้ายที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือนโยบาย
ครับ
นะนโยบายซึ่งภาครัฐเนี่ยก็เป็นผู้กำหนดเป็นผู้ดำเนินการจะเห็นว่านโยบายทางด้านเศรษฐกิจของเราเนี่ยก็มีความต่อเนื่องนะฮะ
อืม
ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมานะนโยบายที่เราสนับสนุน
ครับ
ทางด้านวิสาหกิจเอกชน นโยบายที่เรา <coughs> ที่จะให้มีการเปิดเสรีในด้านต่างๆนะให้เอกชนเข้ามีบทบาทมากขึ้น
ครับ
นโยบาย ที่จะเปิดนะฮะประเทศ ให้สู่โลกภายนอกนะเพื่อให้มีความสัมพันธ์ในด้านการค้าการลงทุนนะในด้านการส่งเสริมการลงทุนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วย
ครับ
กระตุ้นความเจริญตลอดมา
คือรัฐบาลที่มีคุณภาพแล้วอยู่ได้นานสมัยรัฐบาลของท่านพลเอกเปรม แปด ปีนะตรงนั้นนี่เป็นจุดซึ่งผมคิดว่าต่างชาติเองก็ถือว่าเป็นจุดหักเหของเศรษฐกิจไทย ประการที่สองเนี่ยผมคิดว่าที่สำคัญก็คือในกระบวนการนั้นเนี่ยส่วนร่วมของ ผู้ที่มีความสามารถในแต่ละ ในแต่ละวิชาชีพเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในรัฐบาลค่อนข้างมากนะครับเทคโนแครตในรัฐบาลอย่างนั้นเนี่ย จำนวนมีถึงเจ็ดท่านอย่างสมัยท่านนายกเปรมเนี่ยนะครับ ตรงจุดนั้นเนี่ยผมคิดว่ามีส่วนช่วยกำกับนโยบายซึ่ง จะมีเพียงน้อยท่านเนี่ยไปกำกับนโยบายค่อนข้างยากแต่มีจำนวนมากพอเนี่ยช่วยได้มาก ประการที่สามสถาบันของราชการในสมัยนั้นเนี่ยผมยังเชื่อว่า เป็นสถาบันที่แข็งแกร่งครับยังมีบุคลากรที่ดีอยู่แต่สมัยนั้นมีมากกว่ามีบทบาทที่ชัดเจนกว่าสมัยนี้มากเพราะสมัยนั้นต้องยอมรับว่าสายการเมืองเนี่ยยังไม่แข็งแกร่งเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นนโยบายหลักส่วนใหญ่เนี่ยถูกกำกับมาโดยทางด้านฝ่ายราชการซะส่วนใหญ่แล้ว มามีอิทธิพลโดยนักการเมืองเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็มีเทคโนแครตเข้ามาช่วยดูแลต่อเนื่องอีกที
ครับ
ก็จะมีความเข้าใจในการที่นำนโยบายมาปฏิบัติได้ค่อนข้างดี อีกประการหนึ่งก็คือในสมัยนั้นเนี่ยผมคิดว่าแนวโน้มของการดำเนินนโยบายเป็นแนวโน้มที่พยายามทำเรื่องเศรษฐกิจโดยเฉพาะเนี่ยนะครับดึงเรื่องการเมืองออกจากเศรษฐกิจเป็นส่วนใหญ่ เราผมขอใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษว่า depoliticize นะครับที่เป็นประเด็นทางด้านเศรษฐกิจอย่างเช่นในเรื่องของราคาน้ำมันอาจารย์คงจำได้ ราคาน้ำมันสมัยหนึ่งถูกกำกับแล้วก็มีกองทุนน้ำมันขึ้นมาในสมัยนั้นก็มีการยกเลิกกองทุนน้ำมันออกไป ในสมัยนั้นเคยมีกองทุนที่เป็นกองทุนที่มาดูแลเรื่องข้าวเรื่องการเกษตรเก็บมาจากค่าพรีเมียมก็มีความพยายามที่จะยกเลิกการแทรกแซงตลาดแล้วก็เก็บภาษีจากเกษตรกรออกไป
ครับ
ผมเรียกว่าในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคซึ่งเริ่มต้นที่จะมีการล้างกระบวนของการเมืองออกไปจาก ประเด็นทางเศรษฐกิจ
ครับ
ซึ่งมันตรงกันข้ามกับในตอนหลังซึ่งผ่านมาเมื่อการเมืองเข้ามีบทบาทมากขึ้นมันก็เริ่มจะหักเหเข้าไปในส่วนซึ่งกลับเอาการเมืองเนี่ยเข้ามาผสมกับนโยบายด้านเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้น
ถัดต่อมาจากช่วงที่ รัฐบาลของนายกเปรมได้ทำเอาไว้ ซึ่งตรงนั้นวางพื้นฐานไว้แล้วนะคะ จุดที่กระตุ้นให้เกิด การก้าวกระโดดของเศรษฐกิจจริงๆที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือเงินทุนที่เข้ามาจากต่างประเทศ เพราะมีการย้ายฐานการผลิตค่อนข้างมากจาก ประเทศมันเรื่องจากค่าเงินตราต่างประเทศใน ของญี่ปุ่นของอะไรอย่างนั้นนะคะ
มีคนบอกว่าวิกฤตของเพื่อนบ้านคือโอกาสของไทยด้วยป่ะครับ
ก็เป็นไปได้แต่ว่าอยู่ที่ว่าประเทศไทยเองเนี่ยนะคะก็มีความสามารถที่จะรับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแรงงานหรือแม้แต่ผู้ประกอบการผู้ลงทุน
ครับ
ที่จะรับโอกาสอันนั้นเอามาและใช้ให้เป็นประโยชน์
ครับ
ปัญหาส่วนหนึ่งของเราเนี่ยเศรษฐกิจที่โตเร็วเนี่ยทำให้เราเองเนี่ยไม่ได้ระวัง
อืม
นะคะพอเศรษฐกิจโตช้าลงเนี่ยดิฉันคิดว่าเป็นตอนที่เราทุกคนต้องกลับมานั่งคิด ว่า ประสิทธิภาพในการผลิตประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากร
อืม
หรือที่มีคนเขาใช้คำว่าฉลาดใช้น่ะเป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะว่าอันนั้นจะเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาที่จะยั่งยืนแล้วก็ยาวนานขึ้น
ครับ ผมเองดูในภาคการเกษตรเนี่ยภาคการเกษตรเราขยายตัว แต่ว่าผลผลิตต่อไร่มันไม่เพิ่มที่เพิ่มคือเพิ่มพื้นที่ดินส่วนใหญ่ในอดีตที่ผ่านมา ก็ทำให้เห็นว่าเราใช้ทรัพยากรขยายในการขยายตัวทางเศรษฐกิจค่อนข้างจะมากเนี่ย อันนี้น่าเป็นห่วงไหมครับ แล้วต่อไปจะทำไง ถ้าถ้าเทียบภาคการเกษตรกับภาคอื่นๆ ถ้าหากว่าเราเล่นทางทรัพยากรไปทั้งหมดแล้วจะเป็นยังไง
พื้นฐานของเศรษฐกิจไทยในอดีตนั้นเนี่ยผมอยากจะเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจซึ่ง พึ่งอยู่กับต้นทุนต่ำนะครับเป็นเศรษฐกิจซึ่งมีพื้นฐานของต้นทุนต่ำคราวนี้ต้นทุนต่ำเนี่ยถ้าหากว่าเป็นต้นทุนต่ำเพราะเหตุที่ว่าเรามีของพวกนี้อยู่มากนะครับแล้วก็ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดผมก็คิดว่ามันไม่ไม่เสียหายนะครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าสิ่งที่มันเป็นความเสียหายก็คือเราไม่ได้ตีค่าของสินค้าซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นที่ดินน้ำอากาศคนเนี่ย ในลักษณะที่ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
ก็คือว่าหมายความว่าในกรณีของไทยเนี่ยเป็นกรณีที่เห็นชัดเจนอย่างที่อาจารย์เจิมศักดิ์เองกำลังพูดถึงเรื่องเกษตรเนี่ย นะครับว่าต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหลายที่ใช้ในการผลิตส่วนประกอบปัจจัยต่างๆของการผลิตเนี่ยไม่ได้มีตลาดที่ดีเท่าที่ควร
อืม
เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างในบ้านเราที่โตขึ้นมาในอดีตอย่างรวดเร็วเนี่ยแล้วเราก็ภูมิอกภูมิใจเนี่ยผมคิดว่าตรงจุดนี้เนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยต้องระมัดระวังมากขึ้นเยอะ เพราะว่าเศรษฐกิจของต้นทุนต่ำมันไม่มีอีกแล้ว
ครับ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากเราไม่ตีราคาตามตลาดที่ควรจะเป็นเนี่ยชาติอื่นเขาจะบังคับให้เราตีราคาตามนั้น